อันนี้เวลารักษาศีลนี่แข็งขึ้นกว่าเดิมนะตอนนี้ แข็งกว่าทำทาน หรือแข็งกว่าการไหว้พระสวดมนต์อีก การวิธีติดต่อต่างๆแข็งขึ้นกว่านั้นอีก ที่ว่าแข็งนั่นคือว่าความชั่วของตนที่มัน เป็นนิสัยติดสันดานมาจนเป็นอาชีพ เช่นฆ่าสัตว์ไปจามหรือลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารกล่าวโกหกมุสาวาทดื่มสุราเมรัย ถ้าหากว่าเรามาตั้งใจกรรมฐาน ศีล ละอันนั้นความชั่วเหมือนนั้นได้ใจแล้วก็มั่นในทางความดีเห็นโทษละชั่วแล้วก็ตั้งอยู่ในความดีต่อไป นั่นเรียกว่าหนักแน่นมั่นคงขึ้นอีกแข็งขึ้นกว่าเก่า ไม่สักแต่ว่าทำทาน การทำทานนั่นน่ะ ทำแล้วก็แล้วหายไปทำแล้วก็แล้วหายไป <coughs> คนที่จะทำทานได้อานิสงส์มากต้องมีศีล ท่านยังสอนว่าปฏิฆาหก คือผู้รับก็ต้องมีศีลทายกคือผู้ให้ก็ต้องมีศีล มีศีลสมบูรณ์ทั้งสองฝ่าย ทานนั่นก็เป็นทานวัตถุทานก็เป็นของบริสุทธิ์ ไม่ได้หาได้มาโดยมิจฉาชีพในทางไม่ดี จึงค่อยได้บุญมากและอานิสงส์มากท่านแสดงไว้อย่างนี้ เหตุนั้นศีลจึงได้ชื่อว่าแข็งขึ้นอีก <coughs> คนที่ถือศีลเคร่งครัด หนักแน่นมั่นคง การทำบุญสุนทานก็แน่วแน่ ผู้ปฏิฆาหกคือผู้รับ ก็ผ่องใสสะอาด บุญกุศลก็จึงสมบูรณ์บริบูรณ์